ผมไม่มีงานใหญ่อย่างนี้ไงฮะ
ไม่มีงานให้ลอง
ใช่ผมมีแต่เล็กๆ
ดีครับผมได้ถ่ายครับ
อันนี้ดอก ยี่สิบสี่ มิลเลยนะฮะ กด กดปุ่มเอามาจอก่อนแล้วกด เอ่อกดปุ่มล่างพอหมุนปุ๊บปล่อย แล้วก็ป้ายน้ำมัน อย่าเพิ่งกดดิ
แปะกันแปะกัน
เออเอามาแตะก่อนแตะปากอ่าให้พอดีอ่า
แปะได้ฉาก
อ่ากดอ่าพอปล่อย แล้วก็หยอดน้ำมันไม่ต้องจับไม่ต้องอะไรเลย ปล่อยเลยเออมันออโต้คอยป้ายน้ำมันตลอดเพราะมันร้อน ควันขึ้นเลยอ่ะ
ไปเยอะๆหน่อยนะครับ
อันนี้ตั้งออโต้ ไปเยอะๆเลย ให้มันลงเกลียว เออ ลองใช้งานจริงเลย เราไม่มีงานใหญ่อย่างนี้ให้ลอง ตามที่ตั้งไว้ห้าสิบมิล ถึงระยะก็ถอยออก ถอยเอง
ไปเยอะไหม
ฮะ
เยอะไหม
โอเค
ขอลองตัวเล็กอีกตัวหนึ่ง ลองหมดแล้วนะครับจะถ่าย
อ่ะ ยก ยกตัวนี้ เออ ยกแล้วก็กด
อันนี้ระยะต้องเท่าไหร่ห้าสิบไม่ได้แล้วมั้ง
กดแล้วดึงดอกออกกด
ห้าสิบได้ไหม
อ่า กดแล้วดึงดอกออก อ่า
ได้
สิบหกมิล
สิบ
หาหัวสิบหกมิล
สิบหก
มีเขียนอยู่
ได้ครับได้นะใส่เลย
เอ็ม สิบหกอ่ะ
ดอกยี่สิบสี่
อืม
ยังไม่เสร็จสลายนะ
มาละ
ยังได้เยอะนะ ได้เป็นร้อยตัวเปล่าวะ ถ้าเราค่อยๆลงอ่ะไม่ต้องรีบ คืองานเราไม่ได้งานขนาดเป็นพันๆ
รีบลงก็พอได้
เดี๋ยวดูเกลียวก่อน
งานต่อด้าม
ต้องดูระยะเกลียวมันด้วย
ต้องใช้ปลายครับ
มีอย่างนี้ด้วย
อ่ะ เกลียวสอง
ใช้ปลาย
กด อ่า แล้วก็ หมุนหมุนหมุนเพราะเหลี่ยมมันต้องลงด้วยกดเอาไว้ก่อน
เอามาตรฐานเนี่ย
อ่า หมุน อ่า นั่นแหละปล่อย
ทำไม่ทัน
อ่า แล้วก็สวม สวมมาให้ตรงเงี้ยง มีเงี้ยงนะ หมุนให้ตรงให้เงี้ยงมันเข้า อ่า แล้วก็ปล่อยล็อก อ่า โอเค จากนั้นก็ตั้ง ตั้งเบอร์ดอก สิบหกมิล ระยะพิษสองมิล อันนี้จะตามลึกเท่าไหร่
เอาห้าสิบก็ได้
ยาวถึงไหมเวอร์เนียวัดดิ
สิบดอกพอดี
อ่ะห้าสิบได้ ห้าสิบเท่าเดิม อ่ะ เอามาจอ จอปาก ลงไปเลย เออ แล้วก็กด แล้วก็กดแล้วปล่อย อ่ะ ป้ายน้ำมัน ให้มันดึงกินลงไปก่อน แล้วค่อยปล่อยมือ อ่ะ ปล่อยมือได้แล้ว เจียวมันดึงแล้ว อ่า อันนี้ยังไม่ร้อนเท่าไหร่เกลียวมันเล็ก เมื่อกี้เกลียวใหญ่ร้อน ตั้งระบบเสร็จก็ลงต๊าปเอง จนถึงระยะที่ตั้ง ถึงระยะก็ถอย อันนี้ระยะที่ลงเนี่ยตั้งได้นะว่าจะ หมุนลงลึกกว่านี้แล้วค่อยถอยก็ได้ อันนี้ตั้งไว้ลงสองมิลถอยหนึ่งมิล
นะครับ
นะ โอเค
ผมเน้นเชฟดอกด้วย <laughs> สวยงามไหม
เกลียวเรียบสวยนะ